คิดจะไปเป็นคุณครูสระอาสระอูก็ไม่รู้หรือเป็นแอร์โฮสเตส Oh yes
คิดจะไปเป็นพาราดอนจะไปเล่นละครหรือว่าเราจะไปลองเล่นเบส Oh yes
ไม่ใช่ว่าจะ
สวัสดีครับนักปั้นฝันและศิลปินตัวน้อยๆทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก
ที่นี่คือพาร์คพารากอนศูนย์รวมของวัยรุ่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของโจทย์หลักของเราในสัปดาห์นี้ก็คือเพลงอินดี้แต่ก่อนที่ศิลปินตัวน้อยๆจะได้ขึ้นไปโชว์ความสามารถบนเวทีนะครับ เรามีภารกิจพิเศษที่จะมอบให้กับนักปั้นฝันทุกคนนั่นก็คือ พวกคุณจะต้องทำให้ศิลปินตัวน้อยๆของพวกคุณเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาโดยการเลือกหาซื้อเครื่องประดับจากร้าน handmade ซึ่งถูกเนรมิตขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ คุณจะมีงบประมาณได้ไม่เกินท่านละสองร้อยเท่านั้นนะครับขอเชิญคุณเลือกหาซื้อสินค้าเพื่อที่จะทำให้ศิลปินของคุณโดดเด่นขึ้นมาได้ณบัดนี้เลยครับเชิญเลยครับ
สองร้อยเองลูกลูกดูดีๆนะลูก สองร้อยมันคงซื้ออะไรได้ไม่หรูหราเอาอะไรลูกต้มหูเหรออย่างนี้ดีไหมลูกเป็นใส่เป็นแบบใหญ่ๆอย่างนี้เขาจะได้เห็นลูกเราเพราะเพราะว่าเราขึ้นบนเวทีไงมันจะต้องเห็นในระยะสองกิโลลูก
แม่เทรนเนอร์เกลิกวิสัยทัศน์กว้างไกลมากเลยนะครับนี่กะจะให้คนบน บี ที เอส มองลงมาเห็นเลยใช่ไหมครับพี่
เอาหมวกไม่หล่อๆไหมหมวก
แว่นดีกว่า
แว่นดีกว่านะแว่น
อ่ะว่าแล้วเทรนเนอร์ป่าเทพกับน้องตุลก็ช่วยกันช็อปแว่นจนได้อันที่ถูกใจสุดๆนี่เลยเป็นไงอย่างหล่อ นี่ครับภายในงานอินดี้ของเรานะครับก็มีของ handmade มาขายกันเพียบเลยแล้วเทรนเนอร์จอยกับน้องมินจะซื้ออะไรกันดีล่ะครับ
ไหนไหนไหน เดียวค่ะ เดี๋ยวนะคะ ลองก่อนนะคะ กระเป๋าเหรอ
และแล้วพี่จอยก็ตัดสินใจเลือกเข็มกลัดสุดเท่แบบนี้ให้กับน้องมินหนุ่มหล่อลุคเกาหลีของเราล่ะครับ
ทำตัวทีไฟให้น้องปันปันหน่อยนะ
โอ้โห น้องปันปันของเราอินดี้สุดๆกันไปเลยครับ paint เห็นหน้าเป็นรหัส ที ห้า ของตัวเอง ถ้ารักปันปัน <laughs> ก็เชียร์ ที ห้า ด้วยนะครับ ตอนนี้มาดูกันนะครับว่าเทรนเนอร์โจจะซื้ออะไรให้กับน้องพินตา
อันนี้กี่บาทห้าสิบเก้าบาทเหรอ อ่าเอาไว้ก่อน
ส่วนน้องลูกหยีก็นำหน้าพี่แหวนแหวนไปร้านนี้เลยครับเป็นงาน nail design นี่เลยมีเล็บ paint ลายสวยๆเพียบ
สวยมาก
เป็นไงคะ เล็บของน้องลูกหยีสวยไหมคะ
นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้วที่เทรนเนอร์แต่ละท่านจะต้องทำหน้าที่ปั้นฝันต่อไป โดยการนำโจทย์เพลงที่ตัวเองได้รับไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆ ซึ่งโจทย์เพลงในสัปดาห์นี้จะเป็นแนวอะไร และจะทำให้เทรนเนอร์ของเราเซอร์ไพรส์กันขนาดไหน ต้องติดตามดูกันละครับ
คราวที่แล้วเนี่ยนะครับ เด็กทุกคนได้เรียนรู้เรื่องของการเป็นตัวของตัวเอง ในสัปดาห์นี้สถาบันปั้นฝันของเราจะให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของการให้ ให้ความสุขกับคนดู และรู้จักการให้คืนกลับสู่สังคม ซึ่งเป็นการให้ที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง สถานที่ที่เราจะไปแสดงคอนเสิร์ตในสัปดาห์นี้นะครับเป็นสถานที่ที่มีคนดูเรือนแสนครับ ดังนั้นโจทย์เพลงจึงควรจะเป็นเพลงที่ประชาชนรู้จักทุกเพศทุกวัย จึงเป็นเพลงที่โด่งดังในอดีตนะครับ แล้วก็นำกลับมาเรียบเรียงใหม่ให้เหมาะสมกับคนฟังในยุคนี้ เพลงที่เราจะไปนำเสนอกันในสัปดาห์นี้เนี่ยมีเพลงอะไรกันบ้าง ลองฟังเพลงแรกเลยครับ คงรู้จักกันดีนะครับ เพลงโอยโอยเวอร์ชันของคุณเบนชลาทิศทางสถาบันของเราเห็นว่าผู้ที่เหมาะสมกับเพลงนี้มากที่สุดนะครับ คือเทรนเนอร์ส้มครับ
อ้าว
ทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง
เพลงโอ๊ยโอ๊ยใช่ไหมคะส้มก็เคยได้ยินได้ฟังผ่านทางวิทยุมา นับได้ไม่เกินสองครั้ง <laughs> เพลงโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยก็จะมีคำที่น้องปันปันต้องทำความเข้าใจ เยอะมากเพื่อที่จะช่วยให้เขาเข้าใจอารมณ์เพลงมากขึ้น